รถเราจะทำพรบสองเล่มได้หรือเปล่า อ้าว ถ้าทำได้ แล้วจะคุ้มครองยังไง มาฟังกันครับมีคำตอบในคลิปนี้ ทุกท่านครับรถเราเนี่ยสามารถจะทำพรบได้มากกว่าหนึ่งเล่มนะครับ อาจจะบริษัทเดียวกันหรือสองบริษัทก็ได้ นะครับ และคุ้มครองอย่างไร เมื่อเกิดเหตุนะครับ เราขอแบ่งเป็นสองกรณีดังนี้นะครับ ในกรณีที่ทำในวันเดียวกัน นะครับในวันเดียวกันทั้งสองฉบับ เมื่อเกิดเหตุความเสียหายที่เกิดขึ้น จะเฉลี่ยกันทั้งสองฉบับครับจ่ายเท่าๆกัน ยกตัวอย่างครับเมื่อเกิดเหตุ มีค่ารักษาพยาบาลกับคนขับอยู่ที่ สองหมื่น บาท นะครับก็ทั้งสองเล่มก็ต้องจ่ายนะครับเล่มละ หนึ่งหมื่น บาทเท่ากับ สองหมื่น บาท นะครับ ต่อมา กรณีที่สอง ทำคนละวันกัน อาจจะห่างกันกี่วันแล้วแต่นะครับแต่คนละวันกัน เมื่อเกิดเหตุ เล่มแรกจะต้อง ชดใช้ก่อนนะครับจนเต็มวงเงิน ถ้าพอก็จบแค่นั้นแต่ถ้าไม่พอ นะฮะ ส่วนที่ส่วนเกินจากเล่มแรกเล่มที่สองจะต้องรับผิดชอบต่อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วงเงิน ที่ได้นะครับ ก็ทั้งสองเล่ม และเกิดเหตุผู้ประมาท ก็ได้เล่มละ สามหมื่น บาทนะครับสองเล่มก็เป็น หกหมื่น บาทนะครับ ส่วนผู้โดยสารหรือคนอื่นๆนะครับก็ได้อยู่ที่ คนละ แปดหมื่น บาทต่อเล่มนะครับสองเล่มก็ได้ถึง แสนหก นะครับ มีครับมีหลายคน คิดว่าการมีพรบมากขึ้นหนึ่งเล่ม เป็นการลดความเสี่ยง หรือลดค่าใช้จ่าย หรือเป็น เอาส่วนนี้นะครับ มา เยียวยาให้กับผู้ประสบภัยในกรณีที่เขาเป็นต้นเหตุ ให้คนได้รับบาดเจ็บ ถือว่าคนที่ซื้อสองเล่มนี้ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมโดยรวมจริงครับ ถ้าใครอยากมีสองเล่ม และไม่รู้ทำไงปรึกษาได้นะครับสิ่งดีๆเหล่านี้ ส่งมอบให้กับคนคนที่คุณรักได้ ครับด้วยความปรารถนาที่จากผมหมึกนพดลเมฆสุวรรณ ทีมอาจารย์แดง